สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
วันนี้เสนอตอน 6 เทรนด์เทคโนโลยีปี 2022 อยู่กับโควิด-19 แบบ Next Normal EP 2 ในตอนที่แล้ว Tech by True Digital พาไปทำความรู้จัก 3 เทรนด์แรกจาก 6 เทรนด์ที่ถูกคาดการณ์จาก Deloitte 13 Annual Tech Trends Report ว่าจะเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีที่องค์กรจะนำไปปรับใช้ในปี 2022 ซึ่งส่งผลอย่างมีนัยสำคัญไม่เพียงแค่แวดวงเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ แต่ส่งผลกับธุรกิจโดยรวมในปีนี้ด้วย เพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่กับโควิด-19 แบบ Next Normal ได้ใน EP นี้เราจะพามาต่อกับอีก 3 เทรนด์สำคัญสุดท้าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเพิ่มประสิทธิภาพ IT ทั้งสิ้น ดังนี้ค่ะ เทรนด์ที่ 4 IT Disrupt Itself Automating at Scale IT Disrupt ตัวเองเป็นระบบอัตโนมัติ แผนก IT ในแต่ละองค์กรอาจเคยทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนงาน เป็นหลังบ้านให้กับองค์กร เช่นการมอนิเตอร์และจัดเก็บข้อมูล การรับคำร้องจากหน่วยงานภายในให้ตรวจสอบหรือแก้ไขระบบ หรือแม้กระทั่งงานประเภทการลงโปรแกรมเป็นต้น แต่เมื่อต้องเผชิญกับความซับซ้อนทางเทคโนโลยีที่เพิ่มสูงขึ้น และความคาดหวังด้านความเสถียร และความพร้อมใช้งานที่มากขึ้นของระบบต่างๆในองค์กร จากนี้ไปแผนก IT จะผันตัวเองให้เป็นธุรกิจแห่งอนาคต และ disrupt ตนเองให้กลายเป็นการทำงานแบบเชิงรุก Deloitte ระบุนะคะว่า Chief Information Officer หรือว่า CIO ที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในองค์กร จะเริ่มปรับปรุงแผนก IT โดยดูตัวอย่างของบริษัทผู้ให้บริการระบบคลาวด์ที่แสดงให้เห็นในช่วงศตวรรษที่ผ่านมานี้ว่า การนำระบบอัตโนมัติมาใช้ในงานนั้น สามารถลดงานซ้ำซ้อน งานที่ทำซ้ำๆในปริมาณมาก ทั้งยังช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดข้อผิดพลาดและยังปรับปรุงคุณภาพได้ตลอดเวลา ในขณะที่คนก็สามารถโยกย้ายไปทำงานด้านอื่น หรืองานที่ต้องใช้ทักษะสูงกว่างานประจำอย่างที่เคยทำมาค่ะ ระบบ IT แบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพ มีความเสถียร คล่องตัวและรวดเร็วนั้น จะเกิดจากการผสมผสานทางด้านวิศวกรรม ระบบอัตโนมัติ และการบริการตนเอง โดยจะเป็นการใช้ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ควบคู่กันไป มีการนำระบบใหม่เข้ามาร่วมทำงานมากขึ้น ซึ่งล้วนเป็นเทรนด์ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นคลาวด์ บล็อกเชน Machine Learning และระบบอัตโนมัติ เพื่อจัดการระบบที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถปรับปรุงประสบการณ์โดยรวมของทั้งลูกค้าภายใน และภายนอกองค์กรในการใช้บริการ โดยลดการทำงานแบบ physical ลง เพื่อการประมวลผลที่แม่นยำมากขึ้น แต่ยังต้องคงความปลอดภัยและน่าเชื่อถือ และที่สำคัญต้องยืดหยุ่นที่จะเป็นระบบที่เข้าถึงง่าย ไม่ซับซ้อนค่ะ ตัวอย่างของเทรนด์นี้นะคะ UiPath ปูทางสู่ความสำเร็จของระบบอัตโนมัติด้าน IT UiPath เป็นบริษัทผู้พัฒนาและให้บริการแพลตฟอร์ม Robotic Process Automation หรือ RPA หรือระบบอัตโนมัติของกระบวนการหุ่นยนต์มาตั้งแต่ปี 2005 ค่ะ โดยบริษัทได้เปลี่ยนความเชี่ยวชาญด้านระบบอัตโนมัติของตนเอง ไปสู่ธุรกิจ IT โดยจับทางการนำระบบอัตโนมัติไปใช้ในแผนก IT ขององค์กรที่ตนเองดูแลอยู่ ทำให้ทีมงานไม่เพียงแค่สามารถควบคุมแพลตฟอร์มการทำงานระบบอัตโนมัติเท่านั้น แต่ยังสามารถปรับกระบวนการทำงาน IT ภายในให้เป็นระบบอัตโนมัติได้อีกด้วย อาทิ การรับคำร้องจากหน่วยงานภายใน การลงโปรแกรม หรือการตอบสนองต่อความเสี่ยงด้านไซเบอร์เป็นต้น นอกจากนี้ UiPath ยังทำงานร่วมกับแผนก IT เพื่อสร้าง IT Playbook ที่รวบรวมกรณีศึกษา วิธีการจัดลำดับความสำคัญของงาน ทั้งจากปริมาณงานสูงสุดและมูลค่างานที่มีมูลค่าต่ำที่สุด และยังสร้างภาพลักษณ์ของ IT ที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมให้กับองค์กรหรือแบรนด์นั้นๆ เช่นให้ผู้ดูแลระบบหรือแอดมิน สอนวิธีการใช้แพลตฟอร์ม RPA ของตนเองในการทำงานข้ามแผนก หรือในงานที่มีกระบวนการที่แตกต่างกันให้สำเร็จ เช่นเดียวกับที่พนักงาน IT คนหนึ่งสามารถทำได้ การให้ระบบอัตโนมัติทำงาน IT ในลักษณะนี้ทำให้พนักงาน IT ขององค์กรสามารถมุ่งเน้นไปที่การทำงานที่มีมูลค่าสูงขึ้น หรือสามารถออกแบบระบบการทำงานอัตโนมัติเพิ่มเติม ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ การมีวงจรอัตโนมัติที่เติบโตอย่างต่อเนื่องภายในแผนก IT พนักงานพร้อมใจสร้างสรรค์แนวคิดเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติมากขึ้น หุ่นยนต์ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ IT นอกจากนี้ทั้ง AI และ Machine Learning ในแพลตฟอร์ม จะวิเคราะห์การทำงานอัตโนมัติ และสามารถแนะนำการปรับปรุงในจุดที่สามารถยกระดับการทำงานขององค์กรได้ โดย UiPath มองว่าเป้าหมายที่แท้จริง คือการสร้างระบบอัตโนมัติแบบ end-to-end ที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลและธุรกิจในที่สุดค่ะ เทรนด์ที่ 5 Cyber AI Real Defense การป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ที่แท้จริง แม้จะมีการลงทุนจำนวนมากเกี่ยวกับเทคโนโลยีความปลอดภัย แต่องค์กรก็ยังต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีทางไซเบอร์ เพราะอาชญากรทางไซเบอร์ทุกวันนี้ มีการพัฒนากลยุทธ์ที่รวดเร็ว และนำหน้าเทคโนโลยีอยู่เสมอนะคะ ในขณะที่หน่วยงาน Cyber Security ในองค์กร กลับเผชิญกับปริมาณงานที่ล้นมือ ทั้งยังมีความซับซ้อนและความยากลำบากในการตรวจจับการโจมตีทางไซเบอร์ ประกอบกับช่องทางที่สามารถถูกโจมตีได้ขององค์กรนั้น ก็กำลังขยายตัวแบบทวีคูณ ทั้งจากการใช้งาน 5G ที่เติบโตขึ้น พร้อมๆ กับจำนวนอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่าย การทำงานแบบ Remote Working ที่เปิดช่องให้ผู้โจมตีเจาะเข้าสู่ระบบปฏิบัติการขององค์กรได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม เป็นต้นค่ะ ในขณะที่มูลค่าความเสียหายจากอาชญากรรมทางไซเบอร์ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเป็น 2 เท่า จาก 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2015 เป็น 6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปี 2021 และจะเพิ่มเป็น 10.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2025 ในขณะที่ AIG ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะคะว่า ตั้งแต่ปี 2018 เฉพาะการโจมตีระบบฐานข้อมูลขององค์กรด้วย Ransomware เพื่อเรียกค่าไถ่ข้อมูลนั้น มีอัตราการเติบโตสูงถึง 150% ค่ะ Deloitte มองว่าการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ที่แท้จริงนั้นคือการใช้ Cyber AI ที่สามารถเป็นตัวช่วยชั้นดีให้องค์กร ที่ไม่เพียงแค่ตอบสนองได้เร็วกว่าการเคลื่อนไหวของผู้โจมตีเท่านั้น แต่ยังสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวเหล่านี้ และเตรียมการตอบสนองต่ออาชญากรไซเบอร์ล่วงหน้าได้อีกด้วย จากความสามารถของ AI ในการเรียนรู้และการตรวจจับรูปแบบใหม่ๆ เช่นการเร่งกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูล ระบุความผิดปกติ และตรวจจับภัยคุกคามทางไซเบอร์ ซึ่งช่วยลดภาระของนักวิเคราะห์ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัย หรือ SOC ให้สามารถนำเวลาไปพัฒนารูปแบบการรักษาความปลอดภัยในเชิงรุกและยืดหยุ่นมากขึ้น นอกจากนี้ Cyber AI ยังสามารถช่วยให้องค์กรพร้อมรับมือการโจมตีทางไซเบอร์ ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยี Cyber AI นั้นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการนำไปใช้ แต่ก็มีการคาดการณ์ไว้นะคะว่าจะสามารถเติบโตถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างปี 2021 ถึง 2025 ค่ะ ตัวอย่างของเทรนด์นี้นะคะ Zapper Labs Fights Software with Software Zapper Labs Cyber Solutions ใช้ AI เป็นเครื่องมือสำคัญในการติดตั้งระบบ Cyber Security ให้กับกองทัพแคนาดาและสหรัฐอเมริกา โดยเริ่มต้นจากข้อจำกัดประการสำคัญ คือการขาดทรัพยากรบุคคลด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ จึงมีการนำ AI เข้ามาใช้งานในส่วนนี้แทนค่ะ Zapper Labs ทำงานร่วมกับองค์กรด้านความปลอดภัย การป้องกันประเทศ และหน่วยงานข่าวกรองของแคนาดาและสหรัฐอเมริกา เพื่อสร้างระบบ AI ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการตอบสนองแบบเรียลไทม์ด้วยกลยุทธ์ต่อภัยคุกคาม โดยเป็นระบบ AI ที่ทำได้มากกว่าการแจ้งข้อมูลเพื่อรอการตัดสินใจ แต่สามารถเรียนรู้วิธีป้องกันตนเองได้โดยไม่ต้องรอการตัดสินใจจากมนุษย์ อย่างในระบบ Cyber Security ปัจจุบันค่ะ Zapper Labs เห็นว่าการต่อสู้กับภัยคุกคามสำหรับองค์กรนั้นควรเปลี่ยนไปใช้วิธีการที่นำโดยซอฟต์แวร์ ดังเช่นที่ Zapper Labs ร่วมกับหน่วยงานรัฐบาลในการพัฒนาระบบตรวจจับภัยคุกคามแบบหลายชั้น รวบรวมข้อมูลจากแหล่งที่มาต่างกัน เช่นโซเชียลมีเดีย ข้อมูลเครือข่ายสาธารณะและเอกชน ซึ่งการตรวจสอบข้อมูลนี้ในลักษณะดั้งเดิมอาจใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปี โดยทีมรักษาความปลอดภัยที่ทำโดยคน แต่สำหรับการทำให้กระบวนการสังเคราะห์ข้อมูลเป็นไปโดยระบบอัตโนมัติ และใช้อัลกอริทึมในระบบ AI นี้ ช่วยให้การประเมินและการตัดสินใจเกิดขึ้นได้เร็วกว่าวิธีการเดิมถึง 10-15 เท่า Zapper Labs ยังมองว่า Cyber AI และเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ จะก้าวหน้าจนถึงขั้นที่สามารถประเมินข่าวกรอง บรรลุข้อสรุป และตัดสินใจได้เร็วกว่าในอดีตถึง 50 เท่าค่ะ อย่างไรก็ตามความท้าทายของ Cyber AI ในเวลานี้ไม่ใช่การเอาชนะปัญหาทางเทคโนโลยี หากเป็นการเอาชนะคน สังคม และวัฒนธรรม ที่ยังไม่เชื่อมั่นในการตัดสินใจของ AI เท่ากับการตัดสินใจของคน ที่ใช้เวลานานกว่าถึง 50 เท่า ซึ่ง Zapper Labs กำลังร่วมมือกับบริษัทเอกชน องค์กรภาครัฐ และสถาบันการศึกษา เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในวงกว้างเกี่ยวกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยระบบอัตโนมัติให้มากขึ้นค่ะ เทรนด์ที่ 6 The Tech Stack Goes Physical Tech Stack อยู่บนอุปกรณ์ที่จับต้องได้ เพราะความหลากหลายของ Tech Stack ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลขั้นสูง หุ่นยนต์ที่ใช้ในระดับอุตสาหกรรม และ Machine Learning จึงทำให้เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะจับต้องได้มากขึ้น และมาในรูปแบบของอุปกรณ์อัจฉริยะหรือ Smart Device ที่สามารถเชื่อมต่อ บันทึกข้อมูล และสร้างวงจรของการประมวลผล โต้ตอบกลับอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Tech Stack ที่ใช้เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมต่างๆ จึงเป็นมากกว่าการอยู่ในโลกดิจิทัล หรืออยู่ในรูปแบบซอฟต์แวร์ แต่จะย้ายเข้ามาอยู่บนตัวอุปกรณ์ที่จับต้องได้มากขึ้น โดยอุปกรณ์อัจฉริยะจะไปไกลกว่าการเป็นคอมพิวเตอร์พกพาหรือโทรศัพท์ แต่จะได้เห็นในรูปแบบที่หลากหลาย อาทิอุปกรณ์ในโรงงานอัจฉริยะ หุ่นยนต์ทำอาหารอัตโนมัติ เครื่องตรวจสุขภาพที่มาในรูปแบบ wearable device เครื่องวัดการเต้นของหัวใจพกพาได้ที่เชื่อมต่อกับโรงพยาบาล โดรนตรวจสอบสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน หม้อหุงข้าวหุ่นยนต์ในร้านอาหาร ไปจนถึงเซ็นเซอร์อัจฉริยะในอาคารสำนักงาน และอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะ Deloitte มองว่าเทคโนโลยีกำลังพัฒนาจากการเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ ไปสู่การขับเคลื่อนเพื่อคุณค่า และจะกลายเป็นหัวใจหลักขององค์กรในการดำเนินธุรกิจ ดังนั้นการมาของ Tech Stack ที่ฝังอยู่ในอุปกรณ์อัจฉริยะ จะทำให้องค์กรต้องเลือกเทคโนโลยีที่จะเข้ามาจัดการอุปกรณ์เหล่านี้อย่างชาญฉลาด เพราะ Tech Stack ที่จับต้องได้นี้ จะส่งผลถึงการที่องค์กรต้องพิจารณาจ้างแรงงานที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีที่จำเป็น และการปรับทักษะให้กับพนักงานในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างของเทรนด์นี้ การใช้โดรนเพื่อตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานทางไฟฟ้า Southern California Edison หรือ SCE เป็นผู้บุกเบิกการใช้โดรนเพื่อตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า ที่ครอบคลุมการตรวจสอบความสมบูรณ์ของเสาไฟ สายไฟ หม้อแปลงไฟฟ้า และโครงสร้างการจ่ายและส่งสัญญาณอื่น ๆ การใช้โดรนแทนเฮลิคอปเตอร์นั้นมีความปลอดภัยและน้ำหนักเบากว่า ทั้งยังคล่องตัวและคุ้มค่า ทำให้ทีมงานของ SCE สามารถตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลได้รวดเร็วและแม่นยำ และเพราะโดรนสามารถเข้าใกล้โครงสร้างได้มากขึ้น และจับภาพได้จากหลายมุม พื้นที่ให้บริการของ SCE นั้นอยู่ที่กว่า 130,000 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยเสากระจายสัญญาณประมาณ 1,400,000 เสา และโครงสร้างเสาส่งสัญญาณกว่า 140,000 โครงสร้าง ในการตรวจสอบแต่ละครั้งต้องใช้รูปภาพ 10-12 ภาพของแต่ละโครงสร้าง การตรวจสอบเสาส่งสัญญาณขนาดใหญ่ต้องจับภาพได้ระหว่าง 400-600 ภาพ ปริมาณภาพที่ได้และถูกส่งเข้าสู่โปรแกรมการตรวจสอบอย่างมหาศาล เป็นปัญหาคอขวดให้คนทำงาน จึงทำให้ SCE พัฒนาและฝึกแบบจำลอง AI เพื่อระบุข้อบกพร่อง หรือความเสียหายในเสาส่งสัญญาณ ฉนวนและหม้อแปลงไฟฟ้า ตลอดจนโครงสร้างอื่นๆจากภาพถ่าย โดยเป็นการป้อนแบบจำลองด้วยภาพถ่ายนับพันภาพ เพื่อให้สามารถระบุโครงสร้างที่ต้องการการแก้ไขได้ โดยอัตโนมัติ รูปภาพจะถูกเก็บไว้ในคลาวด์และประเมินผลในภาคสนามบนแท็บเล็ต เที่ยวบินของโดรนสามารถตั้งโปรแกรมล่วงหน้าได้โดยใช้พิกัด GPS ทำให้ผู้ตรวจสอบสามารถโฟกัสไปที่การประเมินภาพได้ทันที เมื่อตัวแบบผ่านการประเมินภาพการตรวจสอบครั้งแรก ระบบจะแจ้งให้ผู้ตรวจสอบที่เป็นคนทำงานทราบเมื่อตรวจพบความผิดปกติ ทำให้แทนที่จะตรวจสอบภาพหลายล้านภาพ ผู้ตรวจสอบก็สามารถจัดลำดับความสำคัญของภาพที่ได้รับการระบุว่ามีข้อบกพร่อง หรือมีโอกาสเกิดข้อบกพร่อง ทำให้ทีมงานสามารถค้นหาและแก้ไขโครงสร้างเหล่านั้นได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือ 3 เทรนด์เทคโนโลยีสุดท้ายจากทั้งหมด 6 เทรนด์ของปี 2022 ที่ Deloitte 13 Annual Tech Trends Report คาดการไว้ว่าจะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญกับทุกอุตสาหกรรม หากธุรกิจนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสมแล้ว ก็คือการรับมือแบบมองไปข้างหน้าอย่าง Next Normal นั่นเอง
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ